ชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ห้า ในหัวข้อที่ว่า ถ้าทำสิ่งนี้ชีวิตวุ่นวายแน่ นะครับ บทนี้ จะให้ข้อคิดอะไรกับเราสิ่งนี้ที่ทำให้ชีวิตวุ่นวายคืออะไร เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกๆวันในทุกๆทาง เอเมนไหมครับ พี่น้องครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับเรื่องราวในบทนี้เป็นเรื่องราวที่ ผู้นำของฟิลิสเตียเนี่ยนะเอาหีบพันธสัญญาที่ยึดไปเนี่ยไป ตั้งไว้ กับพระดาโกนซึ่งเป็นพระของพวกเขาแล้วก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นใน ประเทศฟิลิสเตียนะครับเราจะมาอ่านกันนะพี่น้องอ่านไปแล้วก็คิดไปนะครับว่าพระเจ้ากำลัง ตรัสอะไรกับเรา พระเจ้ากำลังต้องการให้เราคิดถึงเรื่องอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งเมื่อพวกฟิลิสเตียยึดหีบของพระเจ้าไปนั้นพวกเขานำไปจาก เอเบน เอเซอร์ถึงเมืองอัสโดด และพวกฟิลิสเตียก็นำ หีบหีบของพระเจ้าเข้าไปไว้ในโบสถ์ของพระดาโกน และวางไว้ข้างพระดาโกน และเมื่อชาวอัสโดดตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้นดูเถิดพระดาโกนได้ล้มหน้าคว่ำมายังพื้นดิน ตรงหน้าหีบของพระยาเวห์พวกเขาจึงยกพระดาโกนขึ้นตั้งไว้ในที่เดิม แต่เมื่อพวกเขาตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้น ดูสิพระดาโกนก็ล้มหน้าคว่ำมายังพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์เศียรของพระดาโกนและมือทั้งสองก็หัก ออกอยู่ที่ธรณีประตูเหลืออยู่แต่ลำตัวพระดาโกน เพราะฉะนั้นพวกปุโรหิตของพระดาโกนและทุกคนที่เข้าไปในโบสถ์ของพระดาโกนจึงไม่เหยียบธรณีประตูโบสถ์พระดาโกนที่เมืองอัสโดดจนถึงทุกวันนี้ พระหัตถ์ของพระยาเวห์อยู่เหนือประชาชน อัสโดดอย่างหนัก พระองค์ทรงทำให้พวกเขา คร้ามกลัวและทรงเฆี่ยนพวกเขาด้วยฝี ทั้งที่เมืองอัสโดดและเขตชายแดนของเมืองนั้น และเมื่อชาวเมืองอัชโดดเห็นอย่างนั้น พวกเขากล่าวว่า อย่าให้หีบของพระเจ้าของอิสราเอลอยู่กับเราเลย เพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือเราและเหนือพระดาโกนพระของเราอย่างหนัก พวกเขาจึงใช้คนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งสิ้นของฟิลิสเตีย และกล่าวว่าเราจะทำอย่างไรดีกับหีบของพระเจ้าของอิสราเอล พวกเขาตอบว่าให้เรานำหีบของพระเจ้าของอิสราเอลย้ายไปที่เมืองกัต เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไป แต่เมื่อพวกเขาย้ายหีบไปเมืองนั้นแล้ว พระหัตถ์ของพระยาเวห์ก็ต่อสู้เมืองนั้นทำให้เกิดความวุ่นวายยิ่งใหญ่นัก และทรงเฆี่ยนชาวเมืองนั้น ตั้งทั้งเด็กและผู้ใหญ่คือให้เด็ก ขออภัยให้เกิดฝีขึ้นที่ตัวพวกเขา พวกเขาจึงส่งหีบของพระเจ้าไปยังเมืองเอโครน และต่อมาเมื่อหีบของพระเจ้ามาถึงเมืองเอโครน ชาวเมืองเอโครนร้องว่าพวกเขาย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาให้เราเพื่อที่เพื่อจะฆ่าเราและประชาชนของเราเสีย พวกเขาจึงส่งคนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งหมดของฟิลิสเตียและกล่าวว่า จงส่งหีบของพระเจ้าของหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไปเสีย ให้หีบนั้นกลับไปยังที่เดิม เพื่อหีบนั้นจะไม่ได้ฆ่าเรา หรือประชาชนของเราเสีย เพราะว่ามีความวุ่นวายกลัวตาย สู่อยู่ทั้งเมืองพระหัตถ์ของ พระเจ้าก็อยู่ที่นั่นอย่างหนักยิ่งนัก ชาวเมืองที่ไม่ตายก็เป็นฝีและเสียงร้องขอความช่วยเหลือของชาวเมืองนั้นก็ขึ้นไปอย่างฟ้าสวรรค์ พี่น้องครับนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อชาวฟิลิสเตียเนี่ยนะสู้รบกับชาวอิสราเอลแล้วก็มีชัยชนะก็ยึดหีบของพระเจ้า หีบพระพันธสัญญา นะเอากลับไปไว้ในเมืองอัสโดดซึ่งเป็น เมืองหนึ่งของพวกเขา นะทั้งหมดของเขาเนี่ยมีทั้งห้าเมือง แล้วก็มีเจ้านายหรือกษัตริย์หรือผู้นำของเขาเนี่ยมีห้าคน พี่น้องครับ แล้วก็พวกเขาก็ไป ตั้งไว้เทียบกับพระดาโกนของเขาพระดาโกนก็คือเป็นพระของฟิลิสเตียที่พวกเขากราบ ไหว้นับถือบูชา เพราะเขาเชื่อว่าพระดาโกนเป็นผู้อวยพรประทานพรให้กับพืชผลทางการเกษตรการเพาะปลูกการ ทำมาหากินหรือการ ที่เขาจะมี ฝนมี ผลผลิตที่ดีเนี่ยก็เขาเชื่อว่าพระดาโกนเป็นผู้ประทานให้ ดังนั้นเมื่อเขาได้หีบ พันธสัญญาของ พระเจ้าจากอิสราเอลแล้วเนี่ยนะเขาก็เอามาเทียบกัน มาตั้งไว้ใกล้ๆกันเลยแล้วก็ เมื่อเขานอนตื่นเช้าอีกวันหนึ่งปรากฏว่าพระดาโกนเนี่ยล้มขมำลงที่หน้า ต่อหน้าหีบของพระเจ้า นะพวกเขาก็เอาตั้งที่เดิมพอตั้งที่เดิมแต่อีกวันหนึ่งอ้าวล้ม ลงเหมือนเดิมอีกแล้วทีนี้หนักกว่าเดิมคือคอหักแขนหัก เหลือแต่ตัว นะ พวกเขาก็ ยังไม่รู้สึกตัวอีกแต่ หลังจากนั้นเนี่ย เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นก็คือมีโรคร้ายก็คือฝีน่าจะเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงในประชาชนของพวกเขานะครับเกิดฝีพี่น้องครับมันเป็นความทุกข์ทรมานนะ ใครเคยเป็นฝีมันเจ็บปวดมันทรมานมากนะมันเป็นหนองมันเป็นฝี แต่มันเป็นอะไรการอักเสบ แต่พวกเขาน่าจะเป็นกันเยอะแล้วก็แต่ละคนน่าจะเป็นหลายฝีพี่น้องครับมันวุ่นวายทั้งประเทศเลย นะพวกเขาก็ย้าย หีบของพระเจ้าไป เมืองกัตเมืองกัตก็เกิดความวุ่นวายไปอีกเมืองหนึ่งก็เกิดความวุ่นวายพี่น้องครับไม่ว่าไปไหนก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับพวกเขาก็บอกว่าเอากลับไปที่เดิมเถอะไม่ต้องเอามาแล้วนะรู้สึกว่ามันวุ่นวายเหลือเกินนะจากที่อยู่กันปกติสุขพอหีบของพระเจ้าเข้ามาในบ้านในเมืองของเขาบ้านเมืองของเขาวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้ามันคืออะไรพี่น้องครับผมก็อ่านเสร็จแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะนี่คืออะไรสิ่งที่พระเจ้าคิด หรือพระดำริของพระเจ้าที่พระองค์ประสงค์ที่จะให้ได้เรียนรู้ได้ข้อคิดเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็ในที่สุดผมว่าอ๋อนี่คือสาเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ การที่ เรา เอาพระเจ้าหรือ เอ่อ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเนี่ย ถูกดึงต่ำลงมา เหมือนกับพระทั่วๆไปที่ผู้คนกราบไหว้บูชา เป็นพระที่ให้วัตถุสิ่งของพี่น้องครับ จะลืมว่า รูปเคารพหรือพระต่างๆเรา ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่มนุษย์เนี่ย สร้างขึ้นด้วยมือของพวกเขา และแท้ที่จริงแล้วรูปเคารพหรือพระเหล่านี้ก็ไม่มีฤทธิเดชหรืออิทธิฤทธิ์ใดๆเลย แต่ว่าอิทธิฤทธิ์หรือฤทธิเดชหรือสิ่งที่ อัศจรรย์สิ่งที่เกิดขึ้น นั้นล้วนแล้วแต่มาจาก ซาตานวิญญาณชั่วซึ่งอยู่เบื้องหลังเพราะว่าซาตานมันเคยเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์แล้วก็มันกบฏ พระเจ้าทรงขับไล่ออกจากสวรรค์แล้วก็มันก็ลงมาในโลกนี้แล้วก็ปกคลุมแล้วก็มันสามารถที่จะทำกัน บางสิ่งบางอย่างได้ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยกลัวแล้วก็ กราบไหว้นับถือมัน นะ เมื่อชาวฟิลิสเตียเอา หีบของพระเจ้า ซึ่งเท่ากับ เป็นเป็นการดึงพระเจ้าหรือความยิ่งใหญ่สูงสุดของพระเจ้าเนี่ยลงมา เขา ปรนนิบัติหรือให้ เครื่องบูชาหรือสิ่งที่ไปบนบานศาลกล่าวกับพระดาโกนแล้วก็ขอให้พระดาโกน อวยพรพวกเขา เขาคงจะคิดว่า หีบของพระเจ้าก็คงจะ เป็นอีกพระหนึ่งที่จะให้ พืชผลทางการเกษตรหรือการงานอาชีพของเขาเนี่ยสำเร็จ เขาก็เอาไปตั้งไว้เทียบกับพระดาโกนแล้วก็คงจะ คิดในใจว่าเรามีพระมาเพิ่มอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะขอให้พระอีกองค์นี้เนี่ยอวยพรเราทำนู่นทำนี่ตามที่เราต้องการ นี่คือสิ่งที่ ทำให้เกิดความวุ่นวายพี่น้องครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรา เอาความยิ่งใหญ่สูงสุดของพระเจ้าลงมา ตามที่เราต้องการ เราทำเหมือนกับว่าพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเราที่เราจะให้พระเจ้าทำนู่นทำนี่อวยพรนั่นอวยพรนี่ และต้องการให้พระเจ้าทำอย่างที่เราต้องการ สิ่งที่เป็นแบบนี้จะทำให้เราถ้าเราทำแบบนี้ชีวิตของเราวุ่นวายแน่นอน พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและเป็นพระเจ้าผู้สร้างสวรรค์แผ่นดินโลกพระเจ้าเป็นผู้สร้างจักรวาลและพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายพระองค์ทรงสร้างชีวิตของเรา พระองค์ไม่ต้องการให้เราต้องปรนนิบัติหรือให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเหมือนกับว่าพระเจ้าจำเป็นที่จะต้องพึ่งเรา พระเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องรับใช้เราหรือ ทำตามที่เราต้องการ เราต่างหากที่ต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ และเมื่อเราทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์พระเจ้าต้องการเป็นคนที่เชื่อฟังแล้วก็ยำเกรงพระองค์ถวายเกียรติพระองค์ พระเจ้าจะประทานพระพรให้กับเราพระเจ้าจะประทานสิ่งดีปัจจัยในการใช้ชีวิตให้กับเราเอง เอเมนนะครับ จะเกิดความวุ่นวายแน่นอนถ้าเราเอาพระเจ้าลงมาทำอย่างที่เราต้องการ พระเจ้า จัดการกับคนนี้พระเจ้าจัดการกับคนนั้นคนนั้นฉันไม่ชอบคนนี้ฉันไม่โอเคด้วยเรื่องนั้นไม่เอาเรื่องนี้ไม่เอาต้องเอาแบบนี้พระเจ้าทำแบบนี้ ชีวิตวุ่นวายแน่ ชีวิต เต็มไปด้วยปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะสั่งให้พระเจ้าทำแบบนู้นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในการทำภารกิจต่างๆเราสามารถเพียงแค่ทำตามพระองค์แล้วก็ขอพระเมตตาจากพระองค์ที่พระองค์จะประทานพระพรให้กับเราแล้วก็ให้เราได้เห็นการเกิดผล เรามีหน้าที่ที่จะทำตามที่พระเจ้าประสงค์ไม่ใช่เราต้องการเอ่อเราทำเพื่อที่จะบังคับให้พระเจ้าทำตามอย่างที่เราต้องการ เราถวาย สิบลดถวายสนับสนุนงานของพระเจ้าพระเจ้าผมถวายให้กับพระองค์แล้วนะพระองค์ต้องอวยพรการงานของผมนะ เราไม่สิทธิ์ที่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นเลย นะครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นถ้าเราทำอย่างนั้น วุ่นวายแน่ คริสตจักรวุ่นวาย ครอบครัววุ่นวาย นะพี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะบังคับให้พระเจ้าบอกว่า โอ้สามีของฉันไม่โอเคพระเจ้าจัดการกับสามีของฉันด้วย หรือภรรยาของฉันไม่โอเคเลยจัดการกับภรรยาด้วยพี่น้องเราไม่สามารถที่จะทำเราต้องทำหน้าที่สามีภรรยาที่ดีในในตัวของเราเองและพระเจ้าจะเป็นผู้ทำเองในส่วนที่พระองค์เห็นสมควรหรือพระองค์ทรงประสงค์ที่จะทำ เอเมนไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถที่จะบังคับพระเจ้าได้ แม้แต่การที่ เราโอ้เราไม่ต้องการที่จะเจ็บป่วยไม่สบายไม่ไม่ต้องการที่จะ ทุกข์ทรมานกับ โรคภัยไข้เจ็บเราไม่สามารถที่จะบังคับพระเจ้า ให้สุขภาพดีพระเจ้าให้จริงๆแล้วพระเจ้าก็ให้สุขภาพที่ดีกับเราแล้ว แต่สิ่งที่ ทำให้สุขภาพย่ำแย่ไม่ใช่พระเจ้านะแต่ว่าเป็นพฤติกรรมของเราลังกินจนทำให้ เป็นเบาหวานความดันเนี่ยเราไม่ดูแลสุขภาพเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเราก็บังคับพระเจ้าต้องทำให้ โรคหายนะต้องทำให้สุขภาพแข็งแรงนั้นเราไม่สามารถจะทำงานได้ถ้าเราทำงานชีวิตของเราจะพบกับความวุ่นวายอย่างแน่นอนนะพี่น้องครับเราหลายๆครั้งเนี่ยเรา ไม่ต่างจากฟิลิสเตียเลยเรากำลัง เอา ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยลงมา ให้พระองค์ทำอย่างที่เราต้องการ อย่างที่เราปรารถนาอย่างที่เราอยากได้ นี่คือสิ่งที่เป็นสาเหตุให้เกิดความวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องใดของชีวิตเกิดความวุ่นวายแน่นอนฉะนั้นในวันนี้พี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าคุณกำลังทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย หรือไม่อย่างไรในเวลานี้ เรากำลังทำสิ่งที่ เกิดความวุ่นวาย หรือเปล่าในเวลานี้นะครับ เรากำลังทำในสิ่งที่ เป็นเหตุให้มีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือเปล่า เราพยายามที่จะควบคุมพยายามที่จะ ทำตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ ฤทธานุภาพของพระเจ้าหรือความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทำนั้นเกินกว่าที่เราจะควบคุมหรือเราจะ กำกับหรือเราจะสั่งนู้นสั่งนี้ได้ นะชนชาติฟริเซียเขาเผชิญกับ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ ไม่เหมือนพระดากลที่พวกเขาก็ควบคุมสั่งให้พระดากลทำนู่นทำนี่ให้พระพระดากลอวยพรนู่นนั่นนี่ นะเอาของไปถวายพระดากลไปบนบานให้กับพระดากลและพระดากลก็อวยพรแล้วเหมือนกับว่าเขาควบคุมพระของเขาได้แต่สำหรับพระเจ้า มนุษย์ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เกิดความวุ่นวายในประเทศฟิลิสเตียแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการระบาดของฝีที่เกิดขึ้นไป เอา หีบพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยไปตั้งที่ไหนก็เกิด ฝีระบาดขึ้นที่นั่น แล้วในชีวิตของเราถ้าเรา ให้พระเจ้าหรือควบคุมพระเจ้าหรือสั่งพระเจ้าหรือควบคุมหรือบังคับพระเจ้า มันจะเกิดความวุ่นวาย นะครับเรากำลังบังคับพระเจ้าสั่งพระเจ้าเรากำลังทำให้เราเรากำลังทำในสิ่งที่พระเจ้า ไม่พอพระทัยหรือเปล่าเราก็เกิดความวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายในครอบครัวความวุ่นวายใน ที่ทำงาน ความวุ่นวายในคริสตจักรความวุ่นวายในองค์กรหน่วยงานของเราที่เราทำร่วมกัน พอไม่เป็นดั่งใจไม่เป็นต้องการเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นขอพระเจ้านำเรานะพี่น้องครับเราก็ต้องมาคิดใคร่ครวญว่าเอ๊ะเราเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายไหมเราเป็นการกระทำของเราความคิดของเรามุมมองของเรา เกิด ทำให้เกิดปัญหาไหมนะครับ จะทำอย่างไรไม่ให้ชีวิตสับสนวุ่นวายพี่น้องผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการให้ชีวิตสับสนวุ่นวายหรือเกิดปัญหาต่างๆสารพัด นะก็ต้องการให้มีชีวิตที่ราบรื่นในสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องมา อธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำเราแล้วก็ทำตาม พระวจนะคำของพระองค์ พระคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา อ่านทุกวันคิดใคร่ครวญทุกวันแล้วก็ทำตามทุกวัน แล้วชีวิตของเราก็จะราบรื่นชีวิตของเราก็จะไม่สับสนวุ่นวายชีวิตของเราก็จะ ไร้ทิศทางแล้วก็พระเจ้าจะควบคุมแล้วก็นำพาชีวิตของเรา แล้วชีวิตของเราก็จะดำเนินไปอย่างมีพลังอย่างมีเป้าหมายอย่างมีทิศทาง นี่แหละคือชีวิตที่ จะไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่ที่ไหนก็ อยู่อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างมีความหมาย นะทำอะไรก็ทำตามอย่างมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่พึ่งพระเจ้าไม่พึ่งพระคำของพระองค์พี่น้องครับชีวิตสับสนวุ่นวายแน่ชีวิตลำบากไปที่ไหนก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไปที่ไหนก็เป็นปัญหาไปหมดเลยนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตยามเกรงพระเจ้าได้อย่างไร จะหนุนใจคนจำนวนมากที่ชีวิตวุ่นวายชีวิตสับสนชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา โอ้เกิดสารพัดเรื่องนะไม่ว่าทำอะไรก็เดี๋ยวก็เกิดเรื่องเดี๋ยวก็เกิดเรื่อง พี่น้องครับคนเหล่านั้นก็ต้องการที่จะมีชีวิตที่ราบรื่นแล้วก็ชีวิตที่ สงบ ชีวิตที่ต้องการการบรรลุเป้าหมายทำอะไรก็ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขเขาก็ต้องการอย่างนั้นเราจะหนุนใจให้เขา มา ดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็น ผู้ที่จะทำให้ชีวิตราบรื่นราบเรียบ นะได้อย่างไร เราไม่สามารถที่จะไป ชักนำหรือบอกพวกเขาได้ถ้าชีวิตของเรายังสับสนวุ่นวายอยู่ชีวิตของเรายังเต็มไปด้วยปัญหาสารพัด เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาถ้าชีวิตของเรายังเป็นแบบนั้นเราไม่สามารถที่จะหนุนใจคนรอบข้างได้ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ให้พระองค์ทรงนำพาชีวิตของเราแล้วก็ให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในการควบคุมของพระองค์ เราจะไม่ไปควบคุมกะเกณฑ์พระเจ้าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้พอพระเจ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่พออกพอใจถ้าชีวิตเป็นแบบนั้นเราไม่สามารถที่จะเป็นชีวิตที่หนุนใจคนรอบข้างหรือคนอื่นได้เลย ดังนั้นสำคัญที่สุดชีวิตของเราจะต้องเป็นชีวิตที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายำเกรงพระเจ้า แล้วก็ ทำตามพระคำของพระองค์เชื่อฟังพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ และเมื่อชีวิตของเรา ราบรื่นราบเรียบแล้วก็มีความสุขมีความชื่นชมยินดีคนรอบข้างเขาก็จะมองเห็นชีวิตของเราที่ ทำไมชีวิตของเราไม่วุ่นวายเหมือนกับหลายๆคนชีวิตของเราก็อยู่ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่ทำไมชีวิตของเรายังมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีอยู่ เราก็บอกเขาว่า พระเยซูนำพาเรา ให้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขับเคลื่อนแล้วก็นำพาเราในทุกก้าวเดิน ชีวิตของเราก็เลย เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างราบรื่น อย่าง มีเป้าหมายอย่างมีสันติสุข เขาก็จะเปิดใจว่าโอ้พระเยซูเป็นแบบนี้หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าช่วยได้จริงๆเลยเมื่อเขาเปิดใจก็เป็นพยานแล้วก็บอกเขาแล้วก็ช่วยเขา ให้มาเชื่อแล้วก็ เป็นสาวกที่ดีของพระเยซูชีวิตของเขาก็จะ หายจากความสับสนวุ่นวายแล้วก็มีทิศทางแล้วก็มีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม แก่แด่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราที่เราจะไม่ทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราต้องสับสนวุ่นวาย ที่เราจะไม่ ไปกะเกณฑ์ควบคุมให้พระเจ้าทำอย่างที่เราต้องการแต่ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้เราทำในสิ่งที่พระองค์ประสงค์ ขอพระองค์ทรงเมตตานำเราด้วยเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับพี่น้องที่ ได้ฟังข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าแล้วได้รับพระพรก็แบ่งปันพระพรได้ด้วยการแชร์ออกไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป